สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยายมีไอ้นี่มาให้ดู สลัด ลูกซื้ออาหารเช้ามาให้เป็นสลัดนะคะ แพ็กเกจเขาสวยมาก ห้าสิบบาท เขาจะได้กำไรไหมเนี่ย ห้าสิบบาท ชื่ออะไรอ่ะ เนี่ยค่ะ จะลองกินดูว่ามันจะอร่อยไหม นี่น้ำจิ้ม ตอนเช้ามีส้มอีกสองลูก ตอนเช้านะคะ อาหารเช้าของยาย เปิดแบบไหนเนาะบัดนี้ อาหารเช้าของยาย เดี๋ยวลอง เดี๋ยวเรามากินพร้อมๆกันนะ เปิดไม่เป็นด้วย นี่ เราจะเทใส่จานไหม เราจะเทใส่จานไหมล่ะ จานมาละ เทใส่จานเลย จะคนได้ไหมล่ะใส่จาน สลัดไข่ อู้เยอะมาก แน่น แน่นมาก แน่นมาก ไอ้นี่อยู่ข้างล่าง นี่ ผักล้วนๆ หกเลย หก หกเลย นี่น้ำจิ้ม เดี๋ยวเราลองมาชิมด้วยกันนะคะ เราลองมากินพร้อมๆกัน มันจะอร่อยแค่ไหน เป็นอาหารเช้า อันนี้ไว้ใส่ ของได้อีกเลย ยายเป็นคนชอบเก็บอะค่ะ อันไหนที่มันน่ารักน่ารักก็จะเก็บไว้ โอ้ แกะยากจะได้กินไหมเนาะ นี่ราดเลย อุ้ย จะล้นไหม ราดเลย มีส้มสองลูกเพื่อนข้างบ้านให้ คนก่อน แต่ร้านของเขาจะขายดีมากเลยนะเจ้านี้ นี่สีสวย ข้าวโพด เดี๋ยวมาชิมพร้อมๆกันนะคะ อุ้ยข้าวโพดน่ากินจัง นี่ ข้าวโพด เอาให้มันเข้าๆกัน ต้องใส่ลูก มาบำรุงมาดูดูแลสุขภาพแม่แน่ๆเลย ให้กินผักเยอะๆนี่อ่า คลุกเคล้าให้เท่าๆกัน ให้เข้ากันสักหน่อย เยอะมาก นี่เพื่อนๆเยอะมากค่ะ มากินด้วยกันนะคะ ชิมน้ำก่อน อืมของเขาอร่อย อร่อยจริง สมคำล่ำลือหรือเปล่า บอกเจ้านี้อร่อย คำแรก นี่เลย ไข่ อืม อร่อยมากินด้วยกันจ้า ข้าวโพด มา มากิน กระดาษอยู่ไหน มะเขือเทศ อืม อร่อย อาหารเช้าของยายวันนี้ นี่เลยแหละ สลัด พูดไม่ได้ ชอบกินมะเขือเทศ เขือเทศใส่ใส่น้อยจัง นี่ อร่อยจริง ไม่พูดเลย รสชาติของเขาจะกลมกล่อม จะอร่อยอะค่ะ อร่อย กลมกล่อม เจ้าไหนอีกเนาะนี่ มาดูกันว่ายายจะกินหมดไหม คนให้ผักมันยุบนะ <laughs> มันจะได้กินง่ายๆ มันเป็นระบบขับถ่ายดีกินผักเยอะๆอ่าคำนี้ของเพื่อนๆนะ มากินกัน ยายกินแทนแล้วกันเนาะ อืม แตง มันต้องมีมันเทศ โอ้ มันต้องมีมัน มันแก้วใส่เนาะ ไม่พูดไม่จา กินอย่างเดียว อร่อย เพื่อนๆกินข้าวเช้ากันยังคะ ยายกินข้าวเช้าตอน สิบโมง เมื่อเช้าได้กินกาแฟ ข้าวเช้าเนี่ยสิบโมงค่ะ ยุบแล้ว คนไปคนมามันก็จะยุบ ยุบลง จะกินง่ายขึ้น อืม ขอบคุณเพื่อนๆบ้างนะ ที่เข้ามาให้กำลังใจยาย ขอบคุณทุกคน ช่วย กดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง กดจับตะไคร้ให้ยายด้วยนะคะ และยายจะ ไปขอบคุณทุกคนนะคะ ให้กำลังใจซึ่งกันและกันเนาะ อืมอร่อย คงกินได้แค่นี้แหละ กินข้าวโพดกัน คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ คงกินไม่หมดแล้วล่ะ มันเยอะเกิน ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาดูยาย มากดไลค์กดกระดิ่ง กด กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ยายนะคะขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้ยาย ซึ่งเราจะเป็นกำลังกำลังใจให้กันและกันตลอดไปเนาะเราจะไม่ทิ้งกันนะคะ เพื่อนๆช่อง YouTube ของเราเนาะคะ เราจะไม่ทิ้งกันนะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆที่เป็นกำลังใจให้ยายนะและยายจะ หาคลิป มาลงเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆทุกคนยายก็จะติดตามทุกคนเลยนะคะ ขอบคุณมากๆสวัสดีนะบ๊ายบาย